สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะ ครอบครัวเฮาก็สิเข้าครัวเฮ็ดเมนูเช้ากินกันแบบสบายๆแบบชิลๆเว้าเรื่องครอบครัวเฮาซื่อๆดอกค่ะพ่อกับลูกเพิ่นสิเป็นคนเฮ็ดดอก แม่สิเป็นคนถ่ายคลิปไปค่ะ เข้าครัวไปเบิ่งพ่อกับลูกเฮ็ดกับข้าวเช้านี้ สอบถามคุณสามีมื้อนี้มีสามเมนูค่ะ มีหมูผัดพริกเผาแล้วก็หมูผัดคะน้าแล้วก็สิมีไข่เจียวค่ะ ไข่เจียวนี่คุณสามีบอกว่าสิให้ลูกสาวเพิ่นเป็นคนเฮ็ด
บึ้มบึ้มข่าวเดียวเท่านั้นนะ เอาซ่องรถดีใส่หนีใส่แล้ว น้ำซ้ำนี่พ่อพระสุมเจ้า เพื่อเสียองค์จูกันนี่
พอแล้ว
หืม
พอแล้ว
น้ำพอดีมั้นี่
แม่น
พอดีพอดีพอดี ปิดแก๊สเสร็จ
เอาคือว่าผัดสองอย่าง
เอา ก็เสร็จอันนี้
บ่
เดี๋ยวลงไปพัดความกันได้กี่ตัวนี้
อังว่าปิดแก๊สเนาะ
เอาก็ปิดตัวนั้นที่เปิดไว้ยังจนที่ตักออก เอ๊ นี่ใจเยอะ ผัดหอมหัวใหญ่หอมหัวใหญ่มันต้องหั่นเป็นเตานะ
อันนี้ผัดอันพริกเผาพริกแกง
พริกเผา หอมหัวใหญ่มันต้องหั่นเป็นเตามันบ่เละ
คือบ่หั่นซะ
ข้าวเปล่าของหันมันเกิด ตัดไทยบทผู้นี้ ไล่ละเอาจัดทาให้บ่ได้กันว่าให้
โอ้ยเหี้ยรองเท้า
เฮียเฮียวะ
บ่
นี่
ตอนนี้อาหารก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูผัดพริกเผา หมูผัดคะน้าแล้วก็ตามมาด้วยไข่เจียวค่ะ เมนูประจำบ้าน วันหยุดก็ส่วนใหญ่กินข้าวเช้าเวลาประมาณสิบโมงเช้าอีกคือเก่านั่นล่ะค่ะ อาหารเสิร์ฟเรียบร้อยบนโต๊ะพร้อมรับประทานมาค่ะ กินข้าวเช้านำกันวันหยุดวันอาทิตย์